นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาบอกวิธีการแก้เรื่องเกม ARK ที่มันเด้งนะครับ ก็เกิดจาก Google Play Store นะครับ เป็นบั๊กของ Google Play Store กับเกม ARK นะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับเวอร์ชันของ Google Play Store นะครับ ตอนนี้ก็มีวิธีแก้นะครับ เมื่อวานก็ลงไปแล้วนะครับ วิธีการปิด Google Play Store นะครับ แต่บางคนก็จะไม่มีที่ปิดนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการอีกแบบหนึ่งนะสำหรับคนที่ใช้ Android สิบเอ็ด ลงมานะครับ สิบ หรือว่า สิบ เก้า แปด อะไรพวกนี้นะครับ เมื่อวานก็สำหรับคนที่ใช้ Android สิบเอ็ด ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นก็ให้เรากดเข้าไปที่ตัวจัดการแอปของเครื่องโทรศัพท์แต่ละคนนะครับ ของแต่ละคนก็จะมีการจัดการแอปหรือว่ามันชื่อแตกต่างกันนะครับ ก็ลองค้นหาดูว่าตัวจัดการแอปของเครื่องโทรศัพท์แต่ละคนอยู่ตรงไหนนะครับ ของผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็เลื่อนหานะครับ Google Play Store นะครับ ตัวนี้นะครับ Google Play Store เข้ามาแล้วก็ถ้าของใครมันไม่มีที่ปิดอย่างนี้นะครับ ให้ดูตรงมุมจอนะครับ จะมีสามขีดนะครับ สามจุดนะครับ สามจุดตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นว่าถอนติดตั้งอัปเดตนะครับ ให้ถอนออกไปเลยนะครับ <coughs> ถอนติดตั้งอัปเดตนะครับ ก่อนที่เราจะถอนการติดตั้งอัปเดตได้ก็ลองเลื่อนหาสามจุดนะครับ นี่ครับก็กดถอนติดตั้งอัปเดตไปเลยนะครับ กดตกลงนะครับ นี่นะครับ ถอนติดตั้งอาการอัปเดตนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถเข้าเกม ARK ได้นะครับ เราลองเข้าดูนะครับ นี่นะครับ ก็เกมของเราก็จะไม่เด้งนะครับ ถ้าเราถอนการติดตั้งนะครับ ถ้าไม่ใครไม่มีปิดก็ให้กดถอนการติดตั้งอัปเดตนะครับ ลองเลื่อนหาดูนะครับ โทรศัพท์แต่ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะว่ามันจะอยู่จุดไหนนะ ส่วนใหญ่จะอยู่สามจุดมุมข้างๆดูนะครับ เอาละครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาบอกวิธีการแก้ไขเรื่องการเกมเด้งของเกม ARK แค่นี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ